อ่ะสวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาแต่ง skin ของเกม Minecraft พี อี กันก่อน เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะเล่นเป็นเกม Minecraft ช้างเล่นกับเพื่อน เพราะ Minecraft พี อี เพื่อนผมมันไม่มีนะครับ มาเดี๋ยวเรามาแต่ง skin กันก่อนกันเลย เอ๊ะกันก่อนกันเลยคืออะไรไปช่างมัน แต่งเลยแล้วกัน ชุบชุบชุบจิบชุบชับจิบชุบชุบ เอาสีที่มันแบบแตกต่าง นี่ไม่แตกต่าง สีแดงมาก่อน โอ้ย แบต ผมมัน เฮียอะไรเนี่ย ช่างมัน ใช่ ช่างมัน เรามาลงส่วนหัวกันก่อนเลยนะ ให้เป็น สีดำ สีดำ แต่ลูกตาแดงๆนะผมไม่เอานะ มันน่าเกลียด ก็ทุเรศ ทุเรศจังเลยอ่ะ
มันเห็นน้องชายอะ
แล้วตัดไปตอนที่ผมแต่งเอ้ยทา skin สีดำเสร็จเลยนะครับ ไปกันเลย อ่ะตอนนี้ผมก็ได้เปลี่ยนสี เป็นสีเนื้อแทนสีดำ เพราะว่าผมอยากได้ skin ไม่บอกหรอก บอกให้แค่ผมสีเขียว
ทุกคน เกิดข้อผิดพลาดแล้วอ่ะ
เอา เขียวแก่ดีกว่า
คือเราจะทำเหมือน ทรงผมด้านนี้ไหมอ่ะ เออเดี๋ยวก็รอดู
โอ้จ็อกเกอร์มันดูแบบ
เดี๋ยวก็รอดูก่อนนะ
แปลกๆหน่อย <laughs> โจ๊กเกอร์โคตรแปลกเลยครับ ชึบชึบชึบลบลบนะ นะนะนะ อ่ะเราตัดไปตอนที่ผม ทำผมสีเขียวเสร็จ อ่ะผมจะเอาเป็นภาพรีบนะครับ เดี๋ยวผมจะรีบแต่ง skin ให้เสร็จแล้วรีบไปลงคลิปต่อ โอเค อืม ดูคลิปกันต่อได้เลย เดี๋ยวฟังเพลงกันไปยาวๆครับ
แจ็คเป็นคาวบอย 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 ออกถือปืนมุ่งหน้าขึ้นดอย เจ้าหญิงถูกขังบนหอคอย คอยแจ็คช่วยเหลือจากกากอย
แจ็คช่วยด้วยแจ็คช่วยด้วยกากอยมารังควานอาม่วยข้ามดงตาลผ่านดงต้นกล้วยหอคอยอยู่เกาะกลางลำห้วย
แจ็คมาถึงร้อง oh my god เจ้าหญิงคุณคงจะไม่รอดเกาะกลางไม่มีสะพานทอด
ผมว่ายน้ำไม่เป็น
กากอยยิ้มสะใจ เจ้าหญิงเชิดหญิงถอนหายใจ ไล่คาวบอยหนุ่มรีบกลับไป แจ็คเดินกลับพร้อมความปลาชัย แจ็คเรียนว่ายน้ำยี่สิบปี ตอนนี้เริ่มเข้าท่าเข้าทีไลน์บอกเจ้าหญิงวันพรุ่งนี้ จะไปช่วยมั่วยิ้มยินดี
คุณพระช่วยแจ็คช่วยด้วยกากอยยังรังควานอาม่วยข้ามดงตาลผ่านดงต้นกล้วยหอคอยยังอยู่กลางลำห้วย
แจ็คเป็นคาวบอย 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 แจ็คเป็นคาวบอยเจ้าหญิงถูกขังบนหอคอย คอยแจ็คช่วยเหลือจากกากอย
แจ็คช่วยด้วยแจ็คช่วยด้วยกากอยมาดงต้นกล้วยหอคอยอยู่เกาะกลางลำห้วย
แจ็คมาถึงร้อง oh my god เจ้าหญิงคุณคงจะไม่รอดเกาะกลางไม่มีสะพานทอด
ผมว่ายน้ำไม่เป็น
กากอยยิ้มหัวเราะสะใจ เจ้าหญิงเชิดหญิงถอนหายใจ ไล่คาวบอยหนุ่มรีบกลับไป แจ็คเดินกลับพร้อมความปลาชัย แจ็คเรียนว่ายน้ำยี่สิบปี ตอนนี้เริ่มเข้าท่าเข้าทีไลน์บอกเจ้าหญิงวันพรุ่งนี้จะไปช่วยมั่วยิ้มยินดี
คุณพระช่วยแจ็คช่วยด้วย
ตอนนี้เราก็แต่งสกินเสร็จแล้วนะครับทุกคนหลังจากที่ฟังเพลง ยังไงครับ สกินผมใช้ได้ไหม เท่ดีนะ ผมว่าผมนั่งแต่งเป็นชั่วโมงเลย คนคิดว่าผมแต่งเป็นตัวรถนางเหมือนไหม ไปดูในคลิปกันเลย ส่วนผมจะเล่นมาครับช้างกับเพื่อนเป็นการ เอ่อ เอาชีวิตรอด ส่วนมาครับ พี อี ผมเล่นกับเพื่อนไม่ได้เพราะว่าเพื่อนไม่มีนะ โอเค แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีจ้า